ตอนนี้ทุ่มกว่าๆนะครับ ที่โรงเรียนนี้ก็ทั้งคุณครูแล้วก็นักเรียนก็แยกย้ายกันกลับบ้านไปตั้งแต่เมื่อตอนเย็นแล้วนะครับ แต่ว่าที่ห้องแห่งนี้นะครับ พระอาจารย์นี้ก็ยังคงอยู่นะครับ แล้วก็ถือว่าเป็นบุคลากร สุดท้ายเลยนะครับ ที่อยู่ที่โรงเรียนแห่งนี้ครับ อันนี้ต้องนั่งตรวจหรือว่านั่งเช็คทุกวันเลยเหรอครับ
ทุกวัน ถึงไม่ค่อยไปไหนเพราะว่าตรวจดูอ่านดูกิจกรรมการเรียนการสอนของครู
ครับ
แล้วก็ผลเป็นยังไงในเนี้ย ให้เขียนมา สอนเป็นยังไงสอนเรื่องอะไรเล่มหนึ่งสอนเรื่องอะไรเล่มหนึ่ง
ครับ
นักเรียนว่ายังไงตั้งใจเรียนหรือไม่ตั้งใจเรียนอะไรให้บอกมา เพราะว่าไม่ได้ขึ้นไปสอนด้วยก็เลยมาตรวจก็เหมือนว่าเราได้สอนด้วยนึกภาพไปด้วยว่าเขาทำอะไรกันยังไงมันเป็นหลักการบริหารอีกชิ้นหนึ่งก็คือการนิเทศการกำกับการติดตามผล
แล้วอย่างวันนี้ที่ตรวจดูเช็คดูนี่เป็นยังไงบ้างครับ
ก็ปกติก็ไม่ค่อยมีปัญหาอะไร แต่ก็ทำให้เป็นมันเป็นกิจวัตรแล้วตั้งแต่เปิดเรียนมาอ่านทุกวันแกรู้ว่าไอ้คนที่มาเป็นครูให้เราเนี่ยเขาสอนอะไรให้ลูกหลานเรานักเรียนคือลูกหลานเนี่ยอยากจะรู้ว่าคนที่บอกว่าตัวเองเป็นครูแล้วมาทำงานเป็นครูเนี่ย เขาทำอะไรเขาสอนอะไรให้ลูกหลาน เรามองนักเรียนเป็นลูกหลานเราเนี่ยเขาจะได้อะไรวันเนี้ย ชั้นเนี้ยมันได้อะไรมันได้รู้เรื่องอะไร การทดลองไหมหรือว่าอะไรพวกเนี้ยมันก็จะบอก แล้วก็จะได้ก็ดีไปดูมุมมองของผู้ปกครอง
ครับ ถ้าสมมุติถ้าเราไม่ได้ดูรายละเอียดอย่างนี้ทุกวันหรือว่าอาทิตย์ละครั้งหนึ่งเนี่ยมันจะส่งผลยังไงบ้างครับ
มันก็เหมือนเราหิวข้าวเช้าแล้วมากินตอนเย็น มันไม่ทัน มันต้องพอกันพอดี ถ้ายืดออกไปก็เป็นดินพอกหางหมู พยายามที่จะเคลียร์ให้มันเป็นปัจจุบันที่สุด โรงเรียนก็เหมือนกันการทำงานครูก็เหมือนกันให้เป็นปัจจุบันที่สุด ทางพระก็เหมือนกันปัจจุบันเป็นธรรม ธรรมไม่ใช่อดีตไม่ใช่อนาคตไม่ใช่ อยู่กับจมปลักอยู่กับอดีตเพ้อฝันไปกับอนาคตไม่ใช่ทำปัจจุบันให้ดีที่สุด
ปัจจุบันนะครับแม่ของพระครูนี่ก็ย้ายมาอยู่ที่วัดป่าแห่งนี้นะครับ แล้วก็ตื่นมาตั้งแต่เช้านะครับ เพื่อจะมา เตรียมอาหารไว้ถวาย พระคุณเจ้านะครับ แม่ย้ายมาอยู่ได้นานขนาดไหนแล้วครับ
ประมาณ3 ปีได้
3 ปี
จ้ะ
แล้วก่อนหน้านี้แม่อยู่ที่ไหนครับ
ก่อนหน้านี้เดิมๆอยู่ชลบุรีนะ
ครับ
อาจารย์ก็ไปเลยไปรับมาอยู่นี่
อ๋อ
รับมาอยู่นี่แกก็ขายบ้านหลังอยู่อำนาจอีก
ครับแล้วตอนที่ขายบ้านนี่แม่รู้สึกยังไง
ก็ไม่รู้สึกอะไรแต่เฉยๆนะ
อืม
ก็แบบเฉยๆไม่ได้คิดอะไรมากมายนะ
ครับ
เพราะเราก็แก่แล้ว
ครับ
คือว่าทำไปอยู่ไปเพื่อตายไปก็คงเอาอะไรไปไม่ได้
อื
ก็แค่นั้นน่ะ
ม
แม่ก็ดีใจนะ
ทำที่นี่พัฒนาที่นี่
ก็ไม่คิดว่าเขาจะมาถึงขนาดนี้นะเนาะ
ครับ
เราก็ภูมิใจที่ลูกทำได้
อืม
เพราะเราก็ไม่ได้ส่งแกเรียนมากมายอะไรนักหนาก็เรียนไม่จบแกก็อุตส่าห์ทำต่อเองอะนะ
ได้ถึงขนาดนี้เนาะ
ค่ะ ได้บุญได้กุศลไปตายไปก็คงจะสบายไปนะ
ทุกๆเช้าโยมแม่จะ นำอาหารมาถวายพระอาจารย์อย่างนี้ทุกวันเลยเหรอครับ
ก็ ตื่นเช้ามาก็ทำกับข้าวทุกวันที่อยู่ที่นี่
ครับ
ยกเว้นออกไป กิจนิมนต์ข้างนอกหรือว่าไปกิจธุระข้างนอกถ้าอยู่ที่นี่ก็มาทุกวัน
อย่างนี้เรียกว่าผู้ปิดทองหลังพระหรือเปล่าครับ
นี่เป็นหลักเป็นผู้ปิดทองหลังพระเป็นหลักในโรงเรียน
ครับ
ซึ่งนอกจากจะมีเจ้าภาพที่เขาสร้างวัดซึ่งก็อยู่ในกรุงเทพในอะไร
อืม
แต่เราก็มีคนที่ดูแลทุกวันเนี่ยเป็นโยมบ้านนี้เป็นสำคัญไหมเพราะเขาเลี้ยงอาตมาถ้าอาตมาอยู่ไม่ได้โรงเรียนก็ไม่อยู่ไม่ได้เหมือนกัน
อืม ครับ
มันก็เกิดไม่ได้โรงเรียนก็เกิดไม่ได้
ครับ
เราก็พัฒนาต่อไปไม่ได้อันนี้ถึงว่าสำคัญมาก
อืม ครับ
อันนี้พยายามที่จะบอกทั้ง การทำงานภายในโรงเรียนของครูความสำเร็จที่เห็นที่เกิดขึ้นมา
ครับ
ไม่ใช่อาตมาทำคนเดียว
ครับ
มันมีองค์ประกอบหลายอย่างมันก็ต้องไปพร้อมกัน
อืม ครับ
เรามองเป็นรถคันหนึ่งต้องวิ่งพร้อมกันทั้ง4ล้อมันถึงไปได้
อืม
เรามีเป้าหมายเรามีเส้นชัยที่ต้องไปเราก็ต้องไปพร้อมกัน ล้อหลังไม่ไปล้อหน้าไปก็ไม่ได้ล้อหลังดันล้อหน้าไม่ไปก็ไม่ได้
ครับ
มันต้องไปพร้อมกัน
อืม
ได้อันนี้คือการ ร่วมกันเป็นทีม
วาวัฏันติอายุวัณโณ สุขัง พลัง
เป้าหมายของพระเป้าหมายของการบวช ที่สุดท้ายก็คือ ทำทุกข์ให้หมด ทำให้สิ้นทุกข์
ครับ
ก็คือ ถ้าเป็น ภาษาพระเขาจะเรียกว่าเข้าสู่นิพพาน
ครับ
ไม่ใช่ว่า บวชเพื่อจะเอานั่นเอานี่เอาสมณะเอา สมณศักดิ์เอายศเอาตำแหน่งเอาอะไรสุดท้ายของพระก็คือบวชเพื่อ ละกิเลสคือการหมดกิเลสก็คือเป้าหมายของพระไม่ใช่ว่ามีโรงเรียนไม่ใช่ว่ามีนั่นมีนี่อย่างที่ทำนี่ไม่ใช่ อันนี้เป็นแค่การสงเคราะห์โลกสงเคราะห์ชุมชน การพัฒนาชุมชนการพัฒนาจิตใจพัฒนาความรู้พัฒนา คุณภาพของคนในชุมชนที่เราอยู่ส่วนตัวของเราเนี่ยเป้าหมายของเราก็ไม่ได้เปลี่ยนไปตามนั้นอันนั้นเป็นแค่ ปลายทาง เป้าหมายก็คือทำ ที่สุดให้ หมดทุกข์ไปให้สิ้นทุกข์ไป
ท่านผู้ชมครับเป็นเรื่องที่น่าคิดและก็น่าสนใจไม่น้อยทีเดียวนะครับ ว่าโรงเรียนเล็กๆในอำเภอในชนบทที่ห่างไกลโดยเฉพาะห่างไกลจากศูนย์กลางความเจริญของประเทศนี้เนี่ยนะครับมากมายทีเดียวนะครับทำไมโรงเรียนเล็กๆแห่งนี้ถึงสามารถพัฒนาถึงสามารถยกระดับตัวเอง ขึ้นมาเป็นต้นแบบขึ้นมาเป็นโรงเรียนชั้นนำ ที่สามารถนำเอาเรื่องของพลังงานแสงอาทิตย์หรือว่าโซลาร์เซลล์นะครับเข้ามาบูรณาการในการเรียนการสอนและที่สำคัญก็คือว่าทำให้เด็กนะครับเกิดความรู้เกิดความเข้าใจมีวิชามีความสามารถมีความรู้ติดตัวทำได้จริงนะครับซึ่งโรงเรียนนับหมื่นนับแสนแห่งในประเทศนี้ไม่สามารถที่จะทำอย่างนี้ได้นะครับ นอกจากเรื่องของที่มาของความขาดแคลนนะครับนอกจากเรื่องของความเพียรความตั้งใจจริงความพยายาม การเป็นอิสระจากอวิชชาจากมิจฉาทิฏฐิหรือว่าอิสระจากการแสวงผลประโยชน์น่าจะเป็นส่วนหนึ่งที่สำคัญใช่ไหมครับในการที่ทำให้โรงเรียนแห่งนี้ยกระดับขึ้นมาเป็นโรงเรียนต้นแบบชั้นนำของประเทศนี้ได้ น่าสนใจนะครับ
สิงห์สร้างค่าย ค่ายสร้างคนโครงการที่ 21 สนับสนุนโดย บริษัทสิงห์คอร์ปอเรชั่นจำกัด
ก่อนจากกันในคืนวันนี้ก็อย่าลืมนะครับน้องๆนิสิตนักศึกษาที่จะออกค่ายกับสิงห์สร้างค่ายค่ายสร้างคน5ค่ายค่ายละ 50,000 บาทหมดเขตสิ้นเดือนพฤศจิกายนนะครับเขียนโครงการให้อาจารย์รับรองมาหรือว่าส่งคลิปวิดีโอมาก็ได้นะครับแล้วมารอลุ้นกันครับว่าใครจะได้รับทุนจากสิงห์ไปออกค่าย พบกับรายการคนค้นคนได้ใหม่นะครับในสัปดาห์หน้าสำหรับคืนวันนี้ต้องลาท่านผู้ชมเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ
รู้ ว่าคนดีอยู่ที่ไหน ฉันจะไปค้นหา แค่อยากจะบอกว่าโลกใบนี้ คนสู้อยู่ตรงนี้ ฉันจะไปค้นมา คนคุณค่า คนคนคน คนคนคน คนคนคน